เอ้ยไอ้ก๊อฟทำอะไรเนี่ย
ครับพี่กำลังจัดเปียโนเลยพี่
จะเป็นโนอะไร
ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวเข้ามาดู ลูกค้าบอกว่าขอเปียโนแบบงบไม่เกินหนึ่ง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 อ่ะ
ไอ้ก๊อฟติดอ่างเหรอ
ไม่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 พี่ไม่
นี่นี่ไงเองติดอ่างหนึ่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 งคืออะไรหนึ่งหมื่นหนึ่งพันร้อยอย่างนั้นนะ
เอาเอา หนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใช่พี่
เดี๋ยวก่อนนะมันได้เป็นโนไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวนี้นะบอกพี่หน่อยยังไงยังไงตัวไหนบ้างอ่ะเริ่มตัวแรกดิอ่ะ
ได้พี่ อ่ะตัวแรก Korg L วัน Liano
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ่าตัวเนี้ยมีเอกลักษณ์ที่แบบเสียงอิตาลีเลยพี่เป็นเสียงแบบ grand อิตาลีเลยครับตัวนี้
อ๋อ อ๋อเหรอเหรอ
อ่า
เอ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
ตัวนี้มันแถมเป็นตัวที่วางโน้ตแล้วก็ paddle เหยียบ
อ๋อเหรอเอามี pedal ให้นะ
อ่า มี paddle ให้ด้วย
อ่ะต่อมาต่อมาตัวไหนอีก
อ๋อเป็น Yamaha เอ็น พี สิบห้า ครับพี่
อ๋อเอ้ยตัวนี้
ตัวเนี้ย
เล็กหน่อยนะกระทัดรัดนะ
ดูเล็กหน่อยหกสิบเอ็ด คีย์เขาจะเน้นเรื่องการพกพาไปเล่นซะส่วนมากเล่นได้ทุกที่
หกสิบเอ็ดคีย์มันพอเหรอ
พอมาตรฐานเลยครับ
อ๋อเหรอ
อ่าใช่
เอ้ยแล้วตัวไหนอีกตัวไหนอีกตัวไหนอีก
ตัวนี้เลย Coleman พี หนึ่งศูนย์เก้า บีที
เอ้ยโอ้โหเฮ้ย
อ่าตัวนี้นี่น้ำหนักแบบคีย์เปียโนเลย
นี่นี่คีย์นี่เหมือนเหมือนเปียโนจริงเลยนะ
ใช่พี่
มีความสากๆนะผมเห็นนะ
อ่าแล้วตัวเนี้ยแถมมีบลูทูธด้วย
เฮ้ย
ตัวเนี้ยของแถมเยอะด้วยมีที่ตั้ง
เฮ้ย เหรอ
มีที่เหยียบ
อ๋อ อ๋อ
แถมกระเป๋าด้วย
นายหยิบกระเป๋ามาดูสิโอ้ยนี่กระเป๋าโอ้โห
โหสูงกว่าผมอีกนะ
ว่าเจ๋งแจ๋วมากเลยขอลูกค้าจะมาลูกค้าจะมาได้ที่ไหนเนี่ยถ้าอยากได้เยอะๆแบบเนี้ย
มาที่ Music Arms ได้เลยทุกสาขา มีหมดเลย
เฮ้ยโอ้โหได้เลยได้เลยเฮ้ยได้ไงลูกค้าจะมาแล้วลูกค้าจะมาแล้วเร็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 ว
อ่า